วันศุกร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายชยานนท์ มูลพิมพ์ รองผู้ตรวจการลูกเสือสังกัดสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ เป็นประธานในการฝึกอบรมทบทวนผู้บังคับบัญชาลูกเสือสามัญ ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านเชียงยืน ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม การฝึกอบรมมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างแรงจูงใจในการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ ให้มีความเข้าใจในกระบวนการลูกเสือ วัตถุประสงค์และสาระสำคัญของการลูกเสือ สอง เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจในวิธีการฝึกอบรม การวางแผนกำหนดการฝึกอบรมลูกเสือสามัญ และสามารถทำหน้าที่เป็นรองผู้กำกับลูกเสือสามัญได้ สาม เพื่อให้บุคลากรทางการลูกเสือสามารถบริหารกองลูกเสือของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ทั้งนี้นายสกุลแก้วพิกุล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม ได้มาเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกอบรม พร้อมมอบวุฒิบัตรให้ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม ซึ่งมีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน คณะวิทยากร สามสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สารคามสามโอเค Soft Power of Education เด็กสารคามสาม ได้เรียน เรียนดี มีความสุข
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกการเหล็กเพชรค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านโนนศรีสวัสดิ์โนนสวรรค์ ตำแหน่งครูค่ะ วันนี้ได้มาฝึกอบรมทบทวนหลักสูตรลูกเสือสามัญค่ะ ค่ะในการอบรมในวันนี้นะคะ ก็ได้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการอันฝึกอบรมลูกเสือนะคะ ที่มีการทบทวนนะคะ ให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ในการสอนนักเรียนที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้ในการสอนค่ะในครั้งนี้นะคะ ดิฉันก็ขอขอบคุณวิทยากรนะคะ แล้วก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามหาสารคามเขตสามมากเลยค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปต่อยอดใช้ได้จริงค่ะ แล้วก็ขอให้มีโครงการหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ